ฝรั่งเขาก็ how are you ก็คือว่าสบายดีไหมเหมือนกันคนไทยแหละท่านพี่น้องครับลองดูดิ ท่านลองนึกวันนี้ก็ได้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เวลาเจอคนน่ะจะถามอะไรไปไหนมา ยุ่งเขาทุกเรื่องเลยเขาไปไหนมาก็ถามเขาไปไหนมาแทนที่จะถามว่าสบายดีไหมแต่คนไทยก็แปลกอีกเวลาถามว่าสบายดีไหมคำตอบที่ได้รับนะเคยโดนแล้ว ไม่สบายจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ยเราเคยกันแบบว่าไปไหนมาชอบเขาถามว่าไปไหนมา แล้วก็เหมือนกันแหละแต่งเรียนเสร็จแล้วแต่งงานยังเวลาแต่งงานแล้วถามว่ามีลูกยังเวลาไม่มีลูกก็ไปนั่งกันวิจารณ์กันได้อีกสารพัดนี่คือสังคมที่มันดูง่าย แต่มันเป็นบาป เพราะเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทุกเรื่องเลย ผมเคยพูดอย่างนี้ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องก็ได้ฟังวิทยากรในรายการเนี่ย คงจะท่านพี่น้องที่ฟังจริงๆนะท่านพี่น้องเขาฟังกันจริงๆบางคนนะทีวีเนี่ยเปิดไว้เลย แต่มีเสียงต่อลำโพงไปไหนๆครับในครัว บางคนทุกห้องมีทีวีมุสลิม และมันเป็นสิ่งที่บอกว่า ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คนที่ที่สนใจในเรื่องหลักศาสนานะมันเป็นการวัดได้เหมือนกันก็คือว่า มันเป็นช่วงที่มีละครเนี่ยช่วงเช่นช่วงทุ่มหนึ่งกับประมาณสามทุ่มเนี่ย ช่วงนั้นจะมีรายการถามตอบจนกระทั่งห้าทุ่มละครมันก็มีอะไรนะประมาณไม่รู้กี่ทุ่มสองทุ่มหรืออะไรถึงสี่ทุ่มอะไรเนี่ยนะมันจะใกล้ๆกันเนี่ย ถ้าท่านดูถามตอบท่านก็ได้ความรู้เพิ่มเติม ท่านนอนอยู่บนเตียง ท่านนอนบนโซฟาแล้วท่านก็นั่งฟังแล้วท่านก็ดูเนี่ย ไม่ต้องไปตะลอนตะลอนตามงานน้ำชาสุเหร่าแล้วก็ไม่ได้ฟังไปกินชาเสร็จแล้วก็กลับบ้านความรู้ก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ติดทีวีมุสลิมท่านพี่น้องครับ แล้วท่านก็นอนฟังสงสัยอะไรก็โทรไปถามเนี่ย ผม ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ที่มีส่วน กับการที่ได้มานำหลักการของศาสนาเผยแพร่ แต่ก็ต้องขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าว่า ขอให้รายการทีวีมุสลิมเนี่ยอยู่คู่กับสังคมมุสลิมต่อไป ถามว่าทำไมพูดเช่นนั้น เคย อยู่ประเทศอาหรับเนี่ยที่วิทยุเขาจะมีคำว่าอิซาตุลกุรอาน วิทยุของอัลกุรอานก็คือว่าคลื่นเนี่ยจะเป็นเสียงอัลกุรอานทั้งเช้าทั้งเย็นท่านพี่น้องครับ จบคนนี้ก็เปิดอีกคนนึงจบคนนี้เปิดอีกคนนึงเนี่ย มันฟังแล้วมีความสุขนะเวลาหยุดเสียงกุรอานก็จะพูดบรรยายเรื่องกุรอาน พูดเรื่องศาสนา ก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่สังคมบ้านเราจะมีจบมาใหม่ๆก็มีรายการคลื่นเก้าเก้าเก้า ก็ทำดุลิลละยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีความสุขได้ฟังเสียงอาซานได้ฟังเสียงกุรอานยิ่งว่ามีทีวีมุสลิมอีก ไม่ได้ยกยอไม่ได้ชมกันเองนะท่านพี่น้องนะแต่ผมบอกว่าหลังจากที่ผมผมมีโอกาสเดินทางไปแต่ละจังหวัดเนี่ย หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสที่รักและเคารพเนี่ย ก็พยายามที่จะมีการโทรคุยพยายามที่จะสอบถามแล้วก็บอกกันว่าเป็นอย่างไร เขาก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เขาเข้าใจศาสนามากขึ้นชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ชีวิตของเขาเริ่มจะพบกับสิ่งที่อะไรครับถูกต้อง เขาก็ไม่ได้ตำหนินะคนที่ดีเขาก็บอกเขาไม่ได้ตำหนิว่าคนรุ่นก่อนผิด แต่เขาก็บอกก็ต้องขอบคุณที่ว่าคนรุ่นก่อนก็สามารถสอนให้เขาละหมาดสอนให้เขาอะไรครับอยู่ใน หลักการของศาสนา แต่ณวันนี้มันมีสิ่งที่ดีกว่ามันมีตัวบทที่รองรับมากกว่า เขาก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่า ถ้าเราได้ ดูและเปิดใจนะท่านพี่น้องนะ แม้กระทั่งบางคนอาจจะบอกว่า ไม่ชอบบุคคล ไม่ชอบวิทยากรบางคน แต่ก็มันก็มีสิ่งที่ดีๆที่อยู่ในรายการ แต่ประเภทที่บอกว่าอะไรครับ ขายแต่ยาเนี่ยท่านพี่น้องผมขออนุญาตอย่างนี้นะไอ้คำพูดเนี่ยเขาเรียกไปยืมปากคนอื่นมาใช้ ขายยานะเขาเป็นช่วงๆแล้วท่านพี่น้องลองเปิดดูเนี่ยบางคนถ้าจะบอกคนที่เขาดูที่ผมบอกคนที่เขาดูทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเขาจะบอกว่า อาจารย์เวลานำเสนอนะพยายามลดกุรอานกับหะดีษบ้างก็ได้ เพราะอาจารย์คนนั้นมาเดี๋ยวก็กุรอานหะดีษคนนี้กุรอานกับหะดีษเสร็จแล้วผมบอกถ้าลดมันก็จะดูไม่ดี เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถ้าลดก็คือว่าพยายามพูดสิ่งที่ใกล้ตัว ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณพี่น้องที่ฟังแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าท่านต้องการอะไร แล้วเราก็พยายามที่จะนำเสนอแล้วก็หาสิ่งเหล่านั้นนะมาแก้ไขแต่ก็ต้องไม่ทิ้งหลักการก็คืออัลกุรอานและก็หะดีษ ดังนั้นที่บอกว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยได้สอนมาสองที่แล้วเนี่ย แล้วก็ได้เคยอ่านเจอในหนังสือแล้วเนี่ย คำพูดหนึ่งที่ผมบอกว่าวิทยากรอาจจะเคยบอกกับท่านพี่น้องว่าในนรกเนี่ยจะมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เวลายกคำพูดนี้เป็นหะดีษด้วยนะท่านพี่น้องนะ แล้วเสร็จแล้วคนก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายเอาเปรียบอีกแล้ว อะไรก็ไม่ทำเลยฉันทำทุกอย่างเวลาทำแล้วยังมาบอกผู้หญิงอยู่ในนรกมากกว่า ก็มีเสียงถามว่าแล้วก็ใครล่ะผู้หญิงประเภทไหนล่ะที่อยู่ในนรกมากกว่า เราก็จะมองกันว่าผู้หญิงเนี่ยชอบนินทา ชอบใส่ร้าย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านที่ผมทักเมื่อกี้ไงว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยทั้งผู้ชายและผู้หญิงแหละไปไหนมาเนี่ยท่านพี่น้องอันนี้เป็นคำทักทายนะไม่ได้หมายความว่าบาปลงนรกนะ แต่คือนิสัยมันติดมาจากตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรามานั่งคุยกันเนี่ยเราก็ชอบเรื่องของชาวบ้านเป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง แม้กระทั่งนะท่านพี่น้องเวลาคนเรียนจบเนี่ยจบจริงเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่บอกก็คือไม่อยากจะบอกว่าใน ตัวท่านประธานท่านประธานท่านก็รู้ก็ท่านก็ฟังอยู่แต่ครั้นี้ผมจะบอกกับคนที่เวลาจะพาดพิงถึงใครผมบอกว่า แล้วท่านเคยสัมผัสกับประธานมูลนิธิไหม ไม่เคย ได้แต่ฟังมาผมบอกว่าท่านใช้อะไรก็ตามเนี่ยท่านอิบนุซีรีนรอฮิมะฮุลลอฮ์นะท่านได้สอนอย่างนี้ว่า มีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังพูดพาดพิงถึงท่าน เสร็จแล้วก็มีคนมาบอกท่านว่ามีคนได้อะไรครับได้ ว่าท่านหรือกล่าวถึงท่าน ในทางที่ไม่ดีท่านอิบนุซีรีนบอกว่าอะไรครับ จัดกระเช้าผลไม้สมัยนี้ก็คือกระเช้าผลไม้เหมือนที่เราเห็นของปีใหม่ ก็คือสมัยกะสมัยก่อนท่านก็ต้องนึกถึงพวกอินทผลัมพวกองุ่นแค่นั้นแหละ ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาผลไม้เนี่ยไปให้คนที่พูดถึงฉันหน่อย ชายคนที่นำเรื่องมาบอกก็งงว่า ทำไมล่ะเขาว่าท่านท่านยังให้ฉันจัดกระเช้าผลไม้ไปอีกท่านพี่น้องครับอิบนุซีรีนเป็นคนที่เขียนเรื่องทำนายฝันนะ ท่านอิบนุซีรีนเป็นคนที่เข้าใจอัลกุรอานนะท่านอิบนุซีรีนเป็นคนที่เรียนรู้หลักการนะ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่เป็นผู้ที่มีตักวาเป็นแบบอย่างให้กับเรา ท่านอิบนุซีรีนบอก ชายคนนั้นบอกให้เอาผลไม้เนี่ยไปให้กับชายที่พูดถึงฉัน ชายคนที่มาบอกก็ถามว่าทำไมเช่นนั้น อิบนุซีรีนรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านเลยบอกว่าเพราะเขากำลังเอาผลบุญมาให้ฉันฉันจึงขอขอบคุณเขาด้วยกับการเอาผลไม้นะไปตอบแทน ถ้าท่านเอาคำสอนของอิบนุซีรีนไปใช้ แล้วก็เอาแบบอย่างของอิบนุซีรีนไปใช้ วงน้ำชาจะไม่มีการพูดเรื่องของคนอื่น ไม่ว่าจะในศาลาสุเหร่าไม่ว่าจะในบาแลสุเหร่า ไม่ว่าจะที่ร้าน หรือแม้กระทั่งว่าวงน้ำชาที่ตอนไปทำฮัจญ์ ไม่ว่าจะเป็นพวกแซ่หรือกลุ่มแซ่ก็ตามเนี่ย การที่เอาคนอื่นมานั่งคิดวิเคราะห์แล้วก็ไปวิจารณ์ต่างๆนานาเนี่ยท่านพี่น้องครับกับดินแดนที่เรียกว่าจะเป็นมักกะจะเป็นมะดีนะห์ด้วยนะ มันไม่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าในประเทศไทยก็คือในมัสยิดนะไม่สมควรอย่างยิ่ง ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงนะลงนรกเพราะนินทาเพราะใส่ร้ายคนอื่นผู้ชายนะแต่นินทาก็ลงนรกเหมือนกัน แต่ผู้หญิงเนี่ยผมบอกอย่างนี้ว่าท่านพี่น้องครับ เราไม่ได้เข้าข้างผู้ชายและเราก็ไม่ได้ตำหนิผู้หญิงแต่ผมบอกว่าลองดูผู้หญิงสิ เวลาเขาจะซื้อเนื้อสักโลนึงแล้วซื้อผักสักโลนึงเนี่ยในตลาดที่จะมาทำกับข้าววันนี้เนี่ยผู้หญิงไปตลาดนะไปตั้งแต่แปดโมงเช้าเที่ยงยังไม่กลับเลย ถามว่าท่านไปซื้อได้เนื้อมาโลนึงกับผักโลนึงอ่ะท่านไปอยู่ตั้งสี่ชั่วโมงท่านไปทำอะไร ก็เช้าก็ไปส่งหลานใช่ไหมไปส่งลูก พอดีลูกเข้าโรงเรียนก็แปดโมงเราก็แวะไปตลาดตลาดเดินร้านนี้นิดชั่วโมงร้านนี้ครึ่งชั่วโมงไปตรงนั้นนี่ครึ่งชั่วโมงจะกลับแล้วเพิ่งได้เนื้อกับได้ผักไปอยู่ในตลาดกับสี่ชั่วโมงเนี่ย เวลานั้นนะถ้าหากว่าท่านเดินกลับมาบ้านนะแล้วก็มาอาบน้ำละหมาดนะละหมาดสุนัตดุฮานะนั่งอ่านกุรอานนะอัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับเป็นเวลาที่จะบอกขอดุอาอะไรอัลลอฮ์ก็ให้ขอรวยอัลลอฮ์ยังให้เลย แล้วไปนั่งร้านนะถามว่าในตลาดนะก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสถานที่ไม่ดีแล้วก็ไปอยู่กันไปสุมกันตรงนั้นไปคุยเรื่องของคนอื่นเอาละครเมื่อคืนเราไปคุย แล้วมันจะพาเราไปสู่สวรรค์อย่างไรล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่บอกว่ามันใกล้ตัวเราผมบอกว่าไอ้ประเด็นเนี้ยอันนี้คือเล่าให้ฟังก่อนว่าคนส่วนมากชอบพูดว่าผู้หญิงที่ลงนรกเนี่ยเพราะว่านินทาก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ผมกลับมองอีกมุมหนึ่ง ในตัวผู้หญิงมีแต่ผู้ชายไม่มี ผู้หญิงมีประจำเดือนผู้ชายไม่มีประจำเดือน ท่านพี่น้องคิดได้ดีแล้วคิดตามไม่ทันนะ ผู้หญิงนะมีประจำเดือนผู้ชายไม่มีประจำเดือน ผู้หญิงเมื่อมีประจำเดือนวันมานะท่านรู้ ก็โอเคท่านหยุดละหมาด สมมุติว่าท่านมีประจำเดือนตอนบ่ายโมง สมมุตินะ ท่านเอาสมมุติท่านมีประจำเดือนสิบโมงเช้า ท่านไม่ต้องละหมาดตั้งแต่บ่ายได้ไป แต่ผมถามท่านว่าถ้าท่านมีประจำเดือนตอนบ่ายโมงเนี่ยละหมาดบ่ายนะมันเข้าตอนเที่ยงครึ่งสมมุตินะ ละหมาดบ่ายซูรีเข้าเที่ยงครึ่งท่านมีประจำเดือนบ่ายโมงเนี่ยแล้วท่านมีประจำเดือนไปอีกหกวันหรือเจ็ดวันหรือห้าวันก็ตามเนี่ย ถามว่าวันที่ท่านอาบน้ำยกหะดัษใหญ่เนี่ยท่านละหมาดใช้ซูรีของวันที่ท่านมีประจำเดือนหรือไม่ ร้อยทั้งร้อยเลยนะท่านพี่น้องนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยแหละ ไม่ได้ละหมาด มันลืมไปไง ทำไมนบีจึงบอกว่าให้รีบละหมาดเมื่อได้ยินเสียงอาซานให้รีบละหมาดเมื่อเข้าเวลาละหมาด เหตุผลหนึ่งแหละคือตรงนี้ถ้าเราไปชะล่าใจไปชะลอใช่ไหมล่ะแล้วเสร็จแล้วไม่ได้ละหมาดหนึ่งแล้วนั่นแหละคือเรื่องใหญ่ไอ้นินทาวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่นน่ะยังเป็นเรื่องใหญ่แต่รองอันนี้ เพราะท่านทิ้งละหมาดโดยเจตนา และถ้าตายในขณะที่มีประจำเดือนแล้วท่านทิ้งละหมาดนะท่านพี่น้องครับเจตนาชัดๆเลยเนี่ยนะ ท่านจะไปตอบกับอัลเลาะห์อย่างไรวะ พอดีฉันไม่ได้รู้คนที่จะมีประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยต้องมีความรู้สึกก่อนก็คือจะเจ็บท้องน้อยจะปวดศีรษะจะปวดท้องอะไรก็ตามเขารู้ของเขาเองแหละผู้หญิงอ่ะ อันนี้หนึ่งแล้วนะ เวลาจะหมด มันไม่ได้หมดเหมือนกับปิดน้ำนี่มันจะได้หยด หยุดหยดทั้งหมด บางทีอาบน้ำยกฮะดัสไปแล้วอยู่ๆมันก็ยังมี เหลืออยู่นะของผู้หญิงนะท่านพี่น้องนะแต่ไม่ใช่สีแดงแล้ว บางคนก็บอกอาบน้ำไปแล้วหมดไปแล้ว ถามว่าท่านเนี่ยสมมุติหมดตอนบ่ายสอง ท่านยังอยู่ที่บริษัทยังอยู่ที่ทำงานถามว่าท่านจะอาบน้ำยกฮะดัสใหญ่ตอนกี่โมง กลับมาบ้านละหมาดมักริบ ทานอาหารยังไม่ได้ละหมาดเพราะท่านทานอาหารเสร็จก็ได้ครับยุ่งกับครอบครัวยุ่งกับลูกอาบน้ำก็เกือบสองทุ่มสมมตินะ สองทุ่มโอเคถ้าท่านเป็นคนที่มีอีหม่านหน่อยอีหม่านหน่อยเดียวนะ ท่านก็จะละหมาดมักริบกับอิชา แต่ถ้าท่านไม่มีอีหม่านนะท่านพี่น้องถามว่าท่านจะละหมาดอะไรครับซูรีที่มันหมดตอนที่ท่านยังอยู่ในเวลาละหมาดซูรีไหม ฉะนั้นที่บอกว่าผู้หญิงอยู่ในนรกไม่ใช่นินทาไม่ใช่วิเคราะห์วิจารณ์ใส่ร้ายคนอื่นอย่างเดียว ละหมาดนี่แหละที่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราควรจะคิดแล้วทบทวนว่าจริงไหมที่ทุกวันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ละหมาดเมื่อ มีประจำเดือน จริงไหมที่หมดประจำเดือนแล้วไม่ได้ละหมาดใช้ก่อนที่อะไรครับจะอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ ขอให้ท่านพี่น้องคิดโดยเฉพาะสุภาพบุรุษคนที่เป็นผู้นำครอบครัวคนที่เป็นพ่อท่านคือผู้นำครอบครัวสิ่งนี้คือเรื่องใหญ่สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องพูดกันและสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ การชุกรการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง เราต้องชุกรขอบคุณพระองค์อยู่เสมอ แม้กระทั่งเวลาเราในละหมาดเรากล่าวซูเราะห์ฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนก็ให้เรานึกว่านั่นแหละเรากำลังชุกรพระองค์เช่นเดียวกัน เพราะเรากล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เป็นอายะห์กุรอานแต่เป็นการขอบคุณองค์อภิบาลผู้สร้างสากลจักรวาล การนำหน้าผากของเราสุญูดกับพื้น ก็ถือว่าเป็นการสุญูด เป็นการชุกรที่ขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราอยู่กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอัลลอฮ์ทรงอยู่กับเราอย่างแน่นอน แต่การดำเนินชีวิตนะท่านพี่น้องครับมันคงไม่ราบรื่น ไปทุกวินาที ชีวิตของเราก็ไม่ได้ราบรื่น คนที่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาก็ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่น ชีวิตของเราถ้าจะมีความสุขนะท่านพี่น้องครับ ถ้ามีเป็นถ้ามีปัญหาใดๆ แล้วท่านอดทนแล้วแก้ไข ให้ปัญหานั้นมันลุล่วงไปด้วยดีเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตของคนที่มีปัญญา แต่ถ้าหากว่าเรามีความสุขแล้วเมื่อเจอปัญหาแล้วเราแก้มันไม่ได้เราโวยวายเราท้อแท้ จะให้กำลังใจแล้วบอกว่าเป็นกำลังใจอยู่ตลอดเวลาว่า พี่น้องที่โดนน้ำท่วมพี่น้องที่โดนสึนามิจะกี่ปีเขาจัดการรำลึกถึงหกปีหรือห้าปี เขามีการไปจุดไฟจุดอะไรของเราไม่ต้องแต่เรามีการทบทวนว่า ถ้าเป็นเราล่ะเราจะทำอย่างไร แต่คนที่อยู่ตรงนั้นแล้วเขารอดคนที่อยู่ใกล้ตรงนั้นแล้วเขาเห็น แล้วเขาก็มีจิตสำนึกกับการที่จะทบทวนว่าเขาจะทำอย่างไร นั่นแหละคือบุคคลที่มีความชาญฉลาด เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางอีสานทางใต้สงขลา อาจจะบอกว่ามันไปเร็วกว่าอยุธยาจากนนทบุรีแต่เขาก็ประสบปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แต่เขาก็สามารถที่จะต่อสู้เขาสามารถที่จะกล่าวคำว่าอินนาลิลละ แล้วเขาก็สามารถที่จะละหมาดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ตอบแทนในสิ่งที่ดีกว่า ไม่ดิ้นรนไม่ใช่ดิ้นรนไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องใครจะช่วยอะไรก็ช่วย แต่เขาขอการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า การให้การประทานจากอัลลอฮ์ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่า อันนี้คือตัวอย่าง แต่กลับมา ในตัวของพวกเรากับสิ่งที่ใกล้ๆคนที่เป็นครูนะท่านพี่น้องครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่รับอามานะ คนที่เป็นครูถ้ามีความรู้ในเรื่องศาสนาก็คืออุลามะ อุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะอุลามะคือผู้ที่สืบทอดคนที่เป็นทายาทของบรรดานบี ก็หมายความว่าบรรดานบีเนี่ยหมดไปแล้ว โดยที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนสุดท้าย หมดแล้วท่านพี่น้องครับนิ้วก้อยเนี่ยคือหมดแล้วอาดัมคือนิ้วโป้งเนี่ยนบีมุฮัมมัดคือนิ้วก้อยเนี่ยถ้านับนิ้วนะไม่มีต่อแล้ว แต่คนที่จะมาสืบทอดต่อเนี่ยก็คืออะไรครับบรรดาอุลามะ ดังนั้นอุลามะทุกวันเนี่ยสอนหนังสือให้ความรู้หลักการอย่างไร ยกตัวอย่างตั้งแต่เริ่มต้นก็คืออะไร คนที่สอนอัลกุรอาน ถามว่ายังมีอยู่ไหมในทุกวันนี้กับการสอนอัลกุรอานกับการที่ยังถือไม้เรียวอยู่ มี แล้วถามว่าการที่ใช้ไม้เรียวแล้วเนี่ยถามว่าตีเด็กเนี่ยตีเพราะอะไรเพราะเด็กอ่านไม่ได้